สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำสตูไก่ค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ อันนี้แบบอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็ใช้วัตถุดิบของเมืองไทยง่ายๆเลย อ่ารากผักชี กระเทียมนะคะ สามถึงสี่ กลีบ แครอท มันฝรั่ง แล้วก็หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ลูกเล็กนะคะ แครอทก็ประมาณครึ่งลูก แล้วก็หอมมันฝรั่งเนี่ยใช้ครึ่งลูกใหญ่นะคะ น่องไก่ใหญ่เล็กตามชอบเลยนะคะ หมักด้วยพริกไทยขาวดำตามชอบนะคะ เกลือ แล้วส่วนที่ใช้ปรุงนะคะ คือนี่เลย ซอสมะเขือเทศ เราจะไม่ใส่เครื่องเทศอันอื่นๆนะคะ อันนี้ทำแบบสตูไก่แบบไทยๆนะคะ มาเริ่มหมักกันเลยค่ะ ก่อนอื่นแล้วก็โขลกกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ ให้ละเอียดนะคะค่ะ แล้วเราก็จะมาบั้งเนื้อไก่นะคะ ตรงนี้ โอเค พอบั้งไก่เสร็จแล้ว ก็จะมานะคะ นี่ อ่า แล้วก็ใส่รากผักชี แล้วก็กระเทียมที่ทุบลงไปนะคะ ใส่ลงไปตามด้วยพริกไทยค่ะ ใครมีพริกไทยดำก็ใส่พริกไทยดำไปนะคะ ถ้ามีพริกไทยดำจะดีงามมากเลย แต่นี่ไม่มีค่ะ โอเคตามด้วยซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะโอเค เราจะไปจี่ในกระทะกันค่ะ ค่ะหลังจากที่จี่ไก่ไปทั้งสองด้านแล้วนะคะ ก็จะใส่หอมหัวใหญ่แครอท แล้วก็มันฝรั่งลงไปผัดต่อเนี่ยค่ะหลังจากที่จี่ไก่ลงในกระทะทั้งสองด้านแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่แครอท มันฝรั่งแล้วก็หอมหัวใหญ่ลงไปผัดนะคะ ให้สุกเหลือง แล้วก็จะ ถ่ายเทไปที่หม้อแล้วก็เติมน้ำเปล่าแล้วก็ตุ๋นนะคะ ใช้เวลาตุ๋นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ เราจะปรุงรสด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ ใส่ตามชอบเลย แล้วก็เกลือเท่านั้นนะคะ แล้วก็พริกไทย สามอย่างค่ะ คุณก็สามารถทำสตูไก่แบบบ้านๆทานเองได้นะคะ จากที่ผัด เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาไปตุ๋นนะคะในหม้อต้ม ใช้เวลาตุ๋นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ ก็จะเติมซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ ซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ ประมาณครึ่งถ้วย ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเติมได้นะคะ ถ้าเกิด รสชาติยัง ไม่เปรี้ยวหรือไม่ คือในซอสมะเขือเทศเนี่ยมันจะมีเกลือแล้วก็น้ำตาล มีความเปรี้ยวหวาน มัน เปรี้ยวหวานเค็มอยู่ในตัวอยู่แล้ว ตรงนี้เราค่อยมาปรุงรสตอนท้ายนะคะ ปรุงรสแค่ใส่เกลือเท่านั้นนะคะ เคี่ยวไปจนกว่าจะเนื้อนิ่มนะคะ ตัวนี้เราไม่ใส่ใบกังวานนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบบ้านๆแบบไทยๆนะคะ ตุ๋นไปเลย ตรงนี้ เราใส่เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ ก็ประมาณหนึ่งถ้วยได้นะคะ ตรงนี้ พอน้ำซุปใส่เยอะ <laughs> ใส่ โอเค เอาไปตุ๋นนะคะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ แล้วเราจะมาปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็พริกไทยแค่นั้นนะคะ ตอนนี้นะคะ พอเคี่ยวนะคะ เราอย่าลืมตักน้ำตรงตัว ตรง ตรงฟองอากาศตรงนี้ทิ้งไปด้วยนะคะ เพื่อจะได้ให้น้ำซุป น้ำสต๊อกสตูไก่นะคะ เรามีความอร่อยอร่อยเข้มข้นนั่นเอง โอเค ไปตุ๋นเลยนะคะ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวใส่ต้นหอมลงไปด้วยนะคะ ตรงนี้ ค่ะ ตรงนี้มัดพอหลวมๆนะคะ ค่ะ ตรงนี้เอาใส่ในหม้อต้มนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับสตูไก่ของเรา ค่ะ เราจะใส่ ต้นหอมนะคะ โดยการมัดเป็นบางๆนะคะ ตรงนี้หลวมๆใส่ลงไปในหม้อค่ะ เพื่อจะเพิ่มความหอมอร่อยนะคะ ถึงไม่มีใบกังวานเรา แล้วก็ไม่มีเครื่องเทศแบบพวกโอริกาโน่อย่างเงี้ย นะคะ หรือใบไทม์เงี้ยไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะทำแบบบ้านๆแบบไทยๆนะคะ อ่าเราตุ๋นต่อค่ะ จนกว่าเนื้อไก่จะนิ่มแล้วก็เนื้อจะเคี่ยว พอตุ๋นสตูไก่ไปสักพักนะคะ แล้วก็ชิมนะคะ ถ้ารสชาติเปรี้ยวไปแล้วก็เติมน้ำตาลลงไปนะคะ อันนี้เติมลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ โดยประมาณนะคะ ตรงนี้ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะแล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็ตุ๋นต่อค่ะ จนกว่าเนื้อ ไก่จะนิ่มแล้วก็ผักนิ่มหอมอร่อยนะคะ ปรุงรสด้วย พริกไทยค่ะ ตรงนี้พริกไทยดำนะคะ หรือพริกไทยขาวใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเคี่ยวต่อ ตุ๋นต่ออีกสัก ค่ะ เดี๋ยว เคี่ยวต่อนะคะ จนกว่าจะเข้าเนื้อนะคะ ประมาณต่อ ต่อ อันนี้ตอนแรกบอก สามสิบถึงสี่สิบ ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดใครอยากได้แบบเข้าเนื้อมากๆก็หนึ่งชั่วโมงกำลัง